ก็สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปโดน มื้อนี้กลับมาครับผม มีเวลากะ
เจ็บป่วย
เอ่อเก็บป่วยช่วงนี้นะ นักแอลกอฮอล์ เอ่อภัตตาหารนี้ฟื้นขึ้นมาได้ครับ ได้เมนูอีกครับมื้อนี้เดี๋ยว อนุญาตนี่ลำเลียง จะเป็น หมูนะพี่น้อง
โอ้ติดได้บาทงาม
มื้อนี้มีหมูครับผม หมู แล้วก็ ไปเฮ็ดกับข้าวกินมื้อนี้ก็สิเป็น ซุ้มผักที่เหลือนี่ครับ แล้วก็สิออมครับผม ผมก็สิออม ใส่ผักใส่หญ้ากินแลงแบบ บ้านเฮานะครับแต่ผักก็
โอ้ ปวดหัวหนึ่งยิงเลยว่ะ
ต้นหอมมีผัก อีตูมี มะเขือนี่ครับผม จะ ติดข้าวสืบใส่กับลาบมากกับมีกระหล่ำกับโหระพาแบบนี้เลยใส่กันเลย เครื่องอะ ผมตำแบบนี้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกมีบวบ นี่ครับ เครื่องใดมาครบละ ก็ สิลงมือ ผมสิเฮ็ดเครื่องก่อนเดี๋ยวเฮ็ดหมู ก็หั่นตะไคร้อยู่ด้วยครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง ยามแลงก็
โอ้นี่บอกมันได้ก็บอกอันนี้บอกมันได้แท้ ได้ลูกกูนึง
ตำเครื่องตำเครื่องพี่น้อง เมียบ้านไป สิไปขวหนูสู้ ให้เบิ่ง ยินข่าวว่าหนูอยู่บ้านหลายบ่ ไปฮอดแล้วสมซาสมลือบ่เนาะ หอมกองครับ ตะไคร้ ตะไคร้เราต้องใส่เยอะๆ ลูกชาวนา ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็โขลก หอมจังหอม เนี่ย เลยเมนู เดี๋ยวถ่ายเลยนะผมตำเครื่องกัน จึงติดตามเด็กที่ เป็น จะมีมาเตรียมผักเลยครับ มีอันใดใส่อันนั้นนะพี่น้อง ตาม ตามอัตภาพ อันเฮ็ดแบบนี้แซ่บแท้เลยล่ะมีอันใดใส่อันนั้นน่ะ อันเฮ็ดตามอันนี้มัน เอานี่ไปล้าง เฮ็ดไปตามอันนี้มัน
กำลังกำลังเหล็กหายอยู่
บ่แซ่บ มันสิบ่นัวลึก
กำลังเหล็กหายวะ
ละพายเนาะ บ้านตีนดอย หยุดทำอาหาร
แอะแอะ
ใส่เด็ดใส่ต้นหอมครับ
อ้าว
ก็ซื้อมาอะไรเหรอวะ
อะไรอะ ต้นหอมบ่อืมเจ้าเจ้าเลือกมาหน่อยนะ เลือกมันจังจัง
หอมกับ ไม่ค่าเราซื้อมาแล้ว ตู้ครับ แมงลัก
อีตัวกับเหี่ยวคือหำบ่ค่ะ
เออ
คุณตู่ว่าสิแม่
คุณตรู คุณตรูครับคุณตรู
หั่นใช่ไหมเนี่ยหั่นบ้างไปบ้างมาบ้างไปบ้างมา มะเขือก็ผ่า
เดี๋ยวพี่หั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หั่นให้เดี๋ยวพี่หั่นเอง
เออพี่หั่นแล้วจะได้ล้างใหม่อีกรอบนึง
ไม่ล้างรอบเดียวนั่นแหละ
เอา
ล้างหลายรอบหลายมันความอร่อยมันจะออกไปหมด
เย็นบ่ไอ้เส้น
วิตามินออกกันหมดบ่
เออ
ยังไม่ทันได้ผ่าเนี่ยนะ
ถูกต้อง
โอ้
เดี๋ยวความอร่อยมันออกไปหมดครับ
เอาเอาเอา ผมล้างไปสองน้ำแล้ว โอ้ บอกแล้วยอมใจ
อันเย็นกินอยู่
บวบครับ ใส่ไปกัน
ถ้าไม่เย็นกินไม่อร่อย
ผมกะ
ผมบ่เย็นบ่กิน
อืม
ใส่
บ่แม่นว่าเลือกเด้
ตามมีหยังใส่อันนั้นครับ
มันกินบ่ได้
จริงๆแล้วไม่เย็นนะผมก็ไม่กินอันเนี้ย กินนี่ดีกว่า
เพราะว่าเย็นมันสิตัว
อ้าว
ตัวเขาทางง่าย
บริยาย
ได้ก็ใหญ่ตัว ตัวเขาใหญ่ตัวละ
หั่นหมูแล้ว มันหลายคนครับหมูกับประมาณ โลนึงบ่
เป็นอย่างคือบ่รับสายสั่นทักมา
อืมโลหนึ่ง เอา ล่างแล้วนี่
ล้างแล้วก็เอามานี่ครับ
ไปเล่นเกมด้วยเหรอ
ใส่ครับ ครับกิน
ไอเจม นี่แน่
ไปเฮ็ดงานก่อน
ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผม หั่นหมูพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ทาอย่างเดียวเลยครับ เครื่องผมก็เรียบร้อยครับ ผัก นี่ครับมีอะไรใส่นั่น นี่ครับ ผมหั่นมาก ใส่ทุกอย่างรวมมิตร เป็นอ่อมมือนี้ครับผม นี่ครับวัตถุดิบเตรียม ครบเสร็จเลยมันนี้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นี่หมู หมูครับนี่เจ้าบาทเนี่ย ตัวนี้เป็น
ร้อยเศร้า
ร้อยยี่สิบบาทครับ ดีเยอะเลยครับเนี่ยหลายพี่น้อง
โลกว่า
โลกลัวเนี่ย
โลกว่าเนาะ ร้อยเศร้าร้อยเศร้า
กับบักเขือ กับบักเขือครับนี่ก็ย่างละสิบบาทครับ นี่ครับซุ่มผัก กินผักลาดอย่างเรียบร้อยก็ นี่เครื่องครับผม ตามได้แล้วก็จะประมาณนี้ รอครับใส่ไฟพร้อมกันบ่ได้ครับมันสิตัดเดี๋ยว ผมที่เฮ็ดให้เบิ่งกับผมสิถ่ายเบิ่งอีกที ติดตามครับผม ก็ มี ของมาเสริมครับพี่น้อง เป็นเมนู กับแกล้มก็ได้ครับของฝากของตอนเขาเจ้ามาตั้งแต่จันทบุรีครับผม ซิวอ่าวทะเล กิโลร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นว่า
นี่เด้อครับ นี่นะครับ
ใส่นี่ครับ
เอ้ย
อันนี้
ของเสียบของเสียบ
นี่ ครัวบ่
บัวใส่น้ำมันเอา
ทอดบ่ว่ามันครัวนี่ครับ
ทอดตัว มันต้องทอดแล้ว
ซิวทะเล ยอดเมนูเลยครับนี่ครับ ยอดกับแกล้มครับเนี่ย แนวแอมย่างดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับใส่น้ำมันลงไปแล้ว นะครับเอ้ยซิวอ่ะ ใช่
ปิดน้ำมันไว้ก่อน พัดลมมันเป่าอยู่
ซิว เป็นของฝากของตอนจากพี่น้องทางจันทบุรีเป็นว่า ซื้อมาฝากมันยังกันครับพี่น้อง ตามครับผม เดี๋ยวให้เป็นทอดกัน รอน้ำมัน
เดี๋ยว ปิดน้ำ
ทอดนะครับพี่น้อง นี่ครับ
หน้าไฟ ยืมเข้าไปอะไปไว้ไหน
ทอดหอมอยู่เหลือง
เอา
ประกอบเลยประกอบเลย
เมนูกับแกล้ม
เอาไปว่าอะไรไปส่งให้มาวะ
บัว
เอามันบ่ตายผมก็เต้น
จังว่า
ยังไม่ส่งซื้อมาทุ่งไง
เต้นหน้าเต้นหลังอยู่เว้ย หอมหมูหอมเนาะ
ยังเราไปนำกัน
หอม
ของฝากจากจันทบุรีครับผม
หอมหอมหอม
ยังไปนำกัน
ยอดเลย
หอมหอมเนี่ย
กะเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วแล้วผมก็สิอ่อมหมูต่อนะครับ ติดตามครับผม ติดตามเมนูติดตามเมนู นานๆที่ครับจะได้เฮ็ด
ไม่ค่อยมาทำไม่ใช่หรอกมันนานที
ตามครับ ก็ พร้อมแล้วครับพี่น้อง นี่ครับประกอบเมื่อกี้ ทอดได้แล้วก็ มันนี่ครับ มันดี
เอ้ยกรอบเนี่ย
ครับ
แซ่บบ่
ครับ
อืม
หมูครับ
อืม
ไม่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 งานหรอก
มา ใส่เครื่องด้วยครับผม
ไปส่งอยู่เลย
อ่ะไปใส่อีก
พาลูกสาวไปพาอย่างบุ จำไม่ได้
ออกไฟ ใส่เครื่องพี่น้อง
เพื่อบอกอะไรที่พาไปส่ง
ย่อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อแรง
เอาเดี๋ยว เอาไว้นะ ไป หลัง
แบบนี้นะ บรรยากาศนี่ขึ้นฮอดขัวหนู
พี่ยังไม่ได้เอาเลย ยังไม่ได้ เฮ้ย
หอมขามบ้านเลยน้องเอ้ย
อือหือ
ขัวเครื่องมันหอมหอม
เป่าไปหายนู่น อืม
ได้ที่เลยครับ ผมเอาหมูลงเลยบ้างเนาะ
โอ้ย
โอ้ย สุดยอดความซีดซาด หมูนี่มีมักเกลือไปนิดหน่อยเลยเนาะ ใส่เกลือใส่
ผงนัว
ปลาร้าไปหน่อย เพื่อมันเข้าเนื้อเนาะอ่อม เกลือไปแล้ว
อืม
หลายผดปะ
เงินมาถ่าย
จะมีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งก็สิแบบนี้ล่ะ
ลอง
ยาวหน่อย
อืม
เบา ถ่ายหมูสุกครับ
โอ้ไปใส่เราคนนี้ก็ได้นี่ก็สิไป เนี่ยเหลือเบอร์พอ
เป็นเตาถ่านกับเตาฟืนนี่มันมันสิเดือดไว
อันนี้มันเป็นกระทะไฟฟ้าครับ
น้ำมาท่านหยอดเลยครับผมผมใส่ ผักลงก่อนเลย ผมจะงุ่มไป ให้ผักมัน หยุดลงไป โอ้เต็มกระทะมันนึงเลยว่ะ
เต็มกระทะนั่นก็เต็มจะใส่กระทะนั่น
หยอดเมนู
อืม
เลย
เจ็บ
ระวังหลังเข้า ไปแบบ ไม่มีหยังกันเลยหรอกนี่เรียนมาดู โอ้ย
เรียบร้อยครับ จะ เอ่อหยอดน้ำครับ หยอดน้ำกัน
น้ำคลอง
ประมาณแก้ว
เหนื่อยถังอ่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วนิดนึง แก้วใหญ่เลย หยอดน้ำ ประมาณแก้วนึงครับ แล้วก็ ปิดฝาไปทีนี้ กะนี่ครับพี่น้องหน้าตา หลังจากที่เอาน้ำเติมเข้าไปครับ แล้วก็รอ รอแล้ว ปรุงชิมแล้วก็เอาผักนี่ใส่แล้วก็ปิดไว้เลยครับตอนนี้ผมรอแค่ให้มะเขือครับหมูมันสุก แต่ประมาณนี้ครับ เป็นการอ่อมหมู ง่ายๆครับมีอะไรก็ใส่นั่นแหละ รอให้ผักมันยุบ นี่ครับ รอครับปิดฝาไป ไอ้ที่แล้วครับ นี่จะ ผมปรุงแล้วนะ แซ่บเลยเว้ย มาเลย เป็นอ่อมหมูครับ อืม มาแล้ว
มาแล้ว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 
ใส่ผักเลยครับ
มาหาตัวเลย เฮ้ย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 โอ้ย
ปิดเลยครับ
โอ้ย ขาบเลยเว้ย
หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
แสดงว่ามันหัวกับอ้อมมันมาเลย
ว่า เสร็จเรียบร้อยครับ นี่เป็นอ่อมหมูพี่น้อง เมนูนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ชิมดูนะครับชิมดูนะ ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่นี่ ประมาณนี้ครับหน้าตา มาเด้อเขาแรงแซมกันเลยน้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ผมจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีคลิป เป็นเมนูใหม่ๆเดี๋ยวผมถ่ายทำให้เบิ่งอีกแต่เวลาว่างๆสวัสดีครับ